ข้างหลังร้านอะไร
ได้เอาเครื่องโน้ต10มาไหม
อ้าวอยู่ในกระเป๋าเธอเนี่ยจะมาถามในตอนนี้แหละ
ไม่ โอ้ยนึกว่าเอามาเนาะ ก็บอกอยู่ว่ามาไลฟ์สดมาไลฟ์สด
เอาก็มันอยู่ในกระเป๋าเป้ก็คิดว่าเจ้าเอาออกแล้ว ไม่ได้เอามาให้เด้มันอยู่ในกระเป๋าเธอนะ เตรียมข้อ
โอเคทุกคนรอสักครู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวผมเอากล้องเล็กขึ้นก็ได้ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
หมายจุดทูป จะได้ไปเช็คไป
โอเคเดี๋ยว สาธุสวัสดีครับผมสวัสดีครับ ท่านใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์
สวัสดีทุกคนที่เข้ามานะคะ
โอเค ในวันนี้ให้ทุกคนมาช่วยกันดูนะครับเสียดายเลยอ่านคอมเมนต์ไม่ได้ นกมาอ่านคอมเมนต์ เดี๋ยวจะ
เสียงพ่อ
โอเค ดูจากเดนมาร์กขอบคุณครับผม สวัสดีครับ โอ้โห มันเสื่อมแล้วอันเนี้ยมันต้องเปลี่ยนใหม่ โอเค เดี๋ยวจุดธูปแล้วก็คืนที่เขาจะได้
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดี FC จากต่อนะคะ เรียกออมมาเอา สวัสดีค่ะพี่วันชัย สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดีพี่สาวตระการค่ะ สวัสดีพี่แสงอรุณ ดูจากลพบุรี สวัสดีนะคะ พูดคุยคอมเมนต์กันเข้ามาค่ะทุกท่าน
ถ้าผ่านไปแล้วเดี๋ยวแอดบอก ขับรถผ่านไปทางปตท.
ต้องผ่านไปทางปตท.เจอหรือยังหัว จอนนี่ทำ ไหว้แต่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่อุบลค่ะ หนาวหรือยังคะ อยู่ปทุมธานีหนาวหรือยังคะ พี่ส้มสวัสดีค่ะ กิ่งไม้ไผ่เอาออกไหม ตั้งชื่อให้เลยใช่ไหมคะ พี่เบญจวรรณ ชื่อนาคีขาว เดี๋ยว จะมาเอาออกอยู่ค่ะ น่าจะวันจันทร์ค่ะ จะเอาไม้ไผ่ออก เก็บออก จากศรีสะเกษ ไม่ค่อยได้ยินเสียงเลยครับ ดูอยู่พิษณุโลกดูจากสมุทรสาคร FC จากสมุทรสาครสวัสดีนะคะ
โอเคครับผม ก็ บอกกล่าวเจ้าที่เจ้าฐานก่อนนะครับผมเนาะ อะไร ตรงนี้นะครับผมเป็นที่แบบว่าเพิ่งจะ มาเจอแล้วก็แบบมาค้นพบใหม่นะครับผมต้องบอกอย่างนี้นะครับ พอดีมี ญาติเจ้าของที่นะครับผมคุณพ่อเขามา หาปลานะครับผมก็เลยมาเจอแล้วก็เลยเอ๊ะทำไม หินก้อนนี้มันคล้ายๆกับ หินงูที่อยู่ข้างล่างคุณพ่ออันนี้เป็นถอดคำพูดของคุณพ่อนะที่แกเล่าให้ฟังนะ ก็เลยถ่ายรูปไว้แล้วก็ไปให้ทางแม่ค้าให้คนดูอยู่ทางโน้นนะครับ พอไปให้ดูปุ๊บทุกคนก็แบบขนลุกเลยทีนี้นะครับก็เลยเชื่อว่าน่าจะเป็น อีกองค์นึงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ วันนี้ผมก็เลยตั้งใจว่า จะมาตั้งชื่อเลย นะครับตั้งเองเลยวันนี้ผมโทรไปถามทีมงานของคุณเอพศินนะครับผมว่าเห็นว่าจะมานะครับมีทริปมาอะไรอย่างเงี้ยมีทัวร์มาโทรไปถามแล้วเขาบอกว่าเขายกเลิกทัวร์ นะครับก็มีเหตุผลบางประการให้ยกเลิกทัวร์ไป นะครับ ทุกคนดูในคลิปในรูปแล้วคิดเห็นยังไงนะครับผมก็คอมเมนต์เข้ามาวันนี้ผมก็ไลฟ์สดแล้วนะครับ ก็ตอนนี้ก็ยังไม่แน่ใจแต่ว่า ผมว่าถ้าจะเป็นไปได้ตรงนี้ก็น่าจะเป็นส่วนหัว นะครับ ถ้ามองเนาะ นะครับส่วนตรงนี้จะคล้ายส่วนหัวงู ส่วนตรงโน้นน่ะ ยัง หาจุดไม่ออกนะครับผม แต่ว่าก็เป็นหินที่แบบเป็นลวดลายเดียวกันอ่ะเนี่ย3จุดเลย ตรงนี้นะครับผม สีลวดลายเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับผม3ก้อนใหญ่ๆเห็นไหม นะครับที่อยู่ริมอยู่กลางน้ำ อยู่กลางน้ำเนี่ยคิดว่าเป็นหัวแต่อยู่ริมน้ำน่ะ ตอนแรกคิดว่าตรงนั้นน่ะเป็นหัว แต่ทีนี้เอ๊ะดูไปดูมา มันยังไม่เห็นส่วนที่แบบเป็นเค้าโครงเป็นหัวสักเท่าไหร่นะครับ ก็เลย คุยกัน กับแม่ค้าลอตเตอรี่นะครับคุยไปคุยมาก็เลยมองมาเจอตรงนี้หรือว่าตรงนี้จะเป็นส่วนหัว นะ พอคุยกันเสร็จแล้วนะครับผมก็เลยคิดว่า ก็น่าจะเป็นไปได้นะเพราะว่า เหมือนจะมีรูปากได้ไงมีรอยแตกนะรอยแตกมันปากอะไรอย่างเงี้ย นะครับ แล้วก็บังเอิญว่ามันก็แบบ คล้ายๆหัวงูอีกอย่างเงี้ยเห็นไหมอย่างเงี้ยเห็นไหมเป็นหินแผ่นอย่างเงี้ย นะครับแล้วก็สีเดียวกันหมดเลย นะครับ สีเดียวกันหมดเลย ซึ่งมันก็ค่อนข้างที่จะบังเอิญเนาะ นะครับ
ยาวมานู่น ตรงนู้นก็จะเป็นหินตรงนู้น
ตรงนั้นก็เลยมองว่าเป็นส่วนลำตัวไป นะครับแต่ตรงโน้นเนี่ยจะเรียกว่า เพราะว่าถ้าตรงนี้เป็นหัวใช่ไหมหัวอยู่อย่างนี้ใช่ไหมตัวลำตัวก็จะไปโน่นใช่ไหมสะบัดไป แต่ว่าอาจจะอยู่ใต้น้ำนะลำตัวอาจจะไม่เห็นไง นะครับอาจจะอยู่ใต้น้ำ นะครับแล้วก็สะบัดไปอย่างเงี้ยยาวไปนี่เลย ไม่รู้ยาวไปถึงไหนไม่รู้แหละ นะครับ
เอากิ่งไม้ออกได้ไหม
ที่ผมประสานไว้กับเจ้าของที่นะครับผมก็ วันจันทร์กิ่งไม้ขยะนี่เก็บออกหมดเลย เพราะต้องเอาขยะออกด้วยนะครับเพราะขยะมันเยอะมาก มันไหลมาจากต้นน้ำนั่นแหละนะครับผมไหลมาเวลาน้ำขึ้นไงมันก็ไหลกันมานะครับมาตรงนี้ แต่ถ้าเอากิ่งไม้ออก มันเป็นเพราะว่ามันมีต้นไม้ล้มลงมาไง พาดลงมา แล้วแบบขยะมันผ่านไปไม่ได้มันก็ได้ติดกันอยู่ตรงนี้นะครับ ก็เลยเดี๋ยวนี่แหละ วันจันทร์นี่แหละครับผมจะมาช่วยกัน จัดการขยะตรงนี้ออกแล้วก็กิ่งไม้ นะครับแล้วก็จะได้เห็น ตรงส่วนนี้ที่มองว่าเป็นส่วนหัวนะครับได้ชัดที่สุด นะครับตอนนี้ผมก็มีชื่อในใจแล้วนะครับผมว่าจะตั้งชื่อว่าอย่างไร นะครับตอนนี้หลายคนก็มองว่าเป็นนามผู้หญิง ทุกคนคิดเหมือนกันหรือเปล่าเดี๋ยวดูคอมเมนต์หน่อย คอมเมนต์ทั้ง TikTok แล้วก็ Facebook YouTube
ยังค่ะ มีแต่สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอแสดงความคิดเห็นหน่อยครับผมว่า ทุกคนมองว่าเป็นนามผู้หญิงไหมนะครับตรงจุดนี้ นะครับ
อยากให้เอาไม้ไผ่ออก
ใครที่ดูคลิปดู ลากดูรูปมาแล้วนะครับผม ลองคอมเมนต์กันเข้ามาครับ เป็นนามผู้หญิงไหมครับ
เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายคะ อยากคนว่าเป็นพญานาคีอ่ะ พญานาคี
ตรงนี้ก็เป็นลำน้ำเขกนะครับผมเป็นแม่น้ำเขกนี่แหละนะครับ
มองยังไม่ชัดค่ะ ต้องเอาไม้ไผ่ออกก่อน
ใช่ครับยังไม่ชัด
วันจันทร์นี่แหละค่ะ วันจันทร์
วันจันทร์นี่แหละครับ
เดี๋ยวมาช่วยกัน แม่ย่านาคีสีขาว พี่สาวตะการบอก แม่ย่านาคี แม่ย่านาคีขาว
ทีนี้ชื่อเต็มที่ผมจะตั้งนะครับอันนี้ผมก็ตั้งเองนะ ตั้งเองเลย ผมจะใช้คำว่า นางพญาไม่รู้ว่ามันผิดมันถูกนะแต่ว่าให้ทุกคนเนี่ยช่วยกันแบบว่าวิเคราะห์อะไรอย่างเงี้ยว่ามันจะพอใช้ได้ไหม นางพญา นางพญาเขกนาคี หิรันธาตุนาคราชราชาเอ้ยไม่ใช่ นาคราชไม่มีราชานะตัดออก เอาใหม่อีกรอบหนึ่ง
ราชินีได้ไหมราชินี
นางชินีไม่ได้ ราชินีผมคิดว่ามันไม่เหมาะนะครับผมเพราะจริงๆแล้วนี่ พญานาคนี่ เท่าที่เคยได้ยินมาเนี่ยก็ไม่มีตระกูลราชินี ถูกไหมครับพญานาคตระกูลราชินีไม่มีฉะนั้นแล้วก็เลยแบบว่าถ้าจะตั้งจริงๆผมก็เลยน่าจะเอาคำว่านางพญาเขกนาคีหิรันธาตุนาคราช ได้ไหม
<laughs> ได้ไหมคะทุกท่าน
ได้ไหมครับถ้าเป็นชื่อเต็ม
<laughs>
ถ้าเป็นเรียกกันสั้นก็ นางพญานาคีนั่นแหละนะครับผม
พญานาคี
หรือว่าพญานาคีก็ได้สั้นๆอะไรเวลาเรียกอะไรอย่างเงี้ยเรียกเป็นชื่อสั้นๆแต่ว่าถ้าเป็นชื่อเต็มก็ นางพญา เขกนาคีนางพญาเขกนาคี
จีอยากให้มีสีขาวเข้ามาด้วย
นางพญาเขกนาคี
ขาวอ่ะ สีขาว ตัวสีขาว
ถ้าเอาคำว่าขาวเข้าไปด้วยเนี่ยมันจะใช้คำว่าอะไรดีอ่ะ
ขาว <laughs>
มันต้องปฏิปต่อคำพูดให้มันแบบมันดู smooth กันให้มันดูแบบสละสลวยด้วย ก็ค่อนข้างที่จะยากอยู่ ทุกคนลองคิดขึ้นมาดู
ชื่อยาวแท้
ลองคิดขึ้นมาดู
อ๋อพญาเขกนาคีสีขาว
นางพญาเขกนาคี
สีขาว
สีขาว
นคราช
นาคราช
เป็นนางพญาเขกนาคีขาวได้ไหมลองตัดสีออกเอาแค่ขาว
นางพญาเขก นาคีขาว
อ่า อี
นาคราช มันก็ยังไม่คล้องจองเท่าไหร่
อืม
เดี๋ยว ทุกคนลองช่วยกันคอมเมนต์เข้ามาครับผม
นางพญานาคขาว
เดี๋ยวให้นกช่วยดู
นางพญานาคขาวหรือเป็นสีเผือก เผือก
ทางนั้นมันก็ต้องตัดคำว่าเขกออก ต้องตัดคำว่าเขกออก
นางพญานาคีขาว ต้องนิมิตหาท่านครับจะตั้งชื่อมั่วไม่ได้พี่ไดโนเหงา ต้องมีนิมิตเหรอ
นิมิตมันไม่มีคนมาไง
แม่ย่า พญานาคีศรีระอองนวลนาคราช ศรีระอองนวลนาคราช
คือคนที่สื่อมันไม่มีนะครับ ผมเชิญเอพศินมาแล้วนะแกไม่ ทีมงานแกบอกว่ายกเลิกทัวร์ไปแล้วไงอันนี้มีคนมา
รอคนเขามาบอก
ไม่คนมาบอกอะมันมีเป็นร้อยคนครับมันมีมาไม่เหมือนมันไม่เหมือนกันทุกคนอ่ะ
พญานาคีขาว
ขนาดพญาเขกนี่เอา ที่มาเที่ยวกันเนี่ยนะทั้งพระทั้งแม่ชีทั้ง FC ทั้งร่างทรงอะตั้งชื่อแต่ละคนไม่เหมือนกันฉะนั้นแล้วเราก็คิดว่าเอาชื่อที่ไพเราะที่สุดนะครับแต่ผมเชื่อว่าถ้าเป็นทีมงานของคุณเอพศินมาเนี่ยก็คงจะได้ชื่อไพเราะ นะฉะนั้นแล้วแบบ ถ้าบอกว่า ท่านมาสื่อมาอะไรโอ้โหแม่งมันใครก็อ้างได้ว่าถ้ามาสื่ออะไรมันอ้างกันได้มันโม้ก็ได้พูดตรงกันตรงๆอ่ะนะ มันก็เลยแบบว่าไม่รู้จะรอใครอ่ะนะครับ
แม่พญานาคีสีขาวนาคราช
แต่เราตั้งไปตามความรู้ไงความรู้ ที่เรามีอ่ะนะครับผมพูดง่ายๆมันก็ตั้งได้อย่างผมก็พอตั้งได้แต่ว่า อาจจะแบบไม่ได้ถูกใจ แบบ 100% อะไรอย่างเงี้ย นะครับ แต่ถ้าเรียกสั้นๆเรียกง่ายนะครับผม นางพญานาคี นั่นแหละ
ขาว นางพญานาคีขาว
นางพญาก็คือว่านั่นแหละเป็นนามผู้หญิงแล้วก็ใหญ่แล้วนาคีก็ พญานาคอะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้วอยู่ในตัวไงเป็นชื่ออยู่ในตัวครบหมดอะนะครับ
คืนนี้ขอให้มาเข้าฝันคุณจอนนี่นะคะ
อ่ะคืนนี้เข้าฝันแล้วกันนะเข้าฝัน FC แล้วกัน
ขอสักคืนก่อนมันอย่างนั้นนี่ รอเข้าฝัน
เดี๋ยวเราช่วยกันคิดนะอันนี้ก็ลอง ตั้งกันก่อน
แม่ย่าเขกนาคี นาคราช แม่ย่าเขกนาคีนาคราช แม่พญาองค์ขาวค่ะแม่พญาเขกองค์ขาว
แต่ผมว่า นามผู้หญิงไม่ต้องมีเขกก็ได้ ตอนแรกผมก็คิดว่าต้องเอาเขกมาใส่ แต่ว่าคิดไปคิดมาแล้ว น่าจะไม่จำเป็น น่าจะตัดคำว่าเขกออกก็ได้เพราะก็มีพญาเขกแล้วไง
อันนี้เพราะ นางพญาเขกนาคีมณีศรีหิรันธาตุ นางพญาเขกนาคีมณีศรีหิรันธาตุ
ไฟไหม้ข้างล่างได้ไง
เขียนลวงไปแล้วละ
มันหล่น
<laughs> ไปก่อนก็ได้นะคะแม่ออม เราจะไลฟ์สดก่อนสักพักนึง
ตอนเย็นค่อยเจอกันครับกลับก่อนได้เลยนะครับ
ตอนเย็นค่อยเจอกัน <laughs> จำได้ไหม <laughs> จำไม่ได้ว่าขึ้นไปตรงสูงแล้วค่อยกลิ้งลงสไลเดอร์เลย
จำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรก็แปลว่าเดินสักชั่วโมงนึงอ่ะเดี๋ยวก็ถึงทางกลับ
เดินอ้อมสักชั่วโมงนึง <laughs>
ไม่เป็นไรอีกสัก10 นาทีนี่แหละ
เออนางพญามุกดานคราช มุกดา มุกดา
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอสักคืนนึง
ตอนนี้เราเรียกสั้นๆก็ได้ก่อนนั่นแหละ นางพญานาคีนั่นแหละนะครับผมนางพญานาคีหรือพญานาคี
อ๋อใช่ค่ะไม่ต้องมีเขกก็ได้ค่ะ
นางพญานาคีไปก่อน แบบสั้นๆน่ะนะ
อืม
ก็ขอให้ทุกคนมีโชคใหญ่นะครับผมวันที่1 พฤศจิกายนไม่ใช่1 ธันวาเนาะ
1 ธันวา
1 ธันวาแล้วแป๊บเดียวจะสิ้นปีแล้ว นะครับขอให้ ถ้ามีจริงอ่ะต้องใช้คำนี้ว่าถ้ามีจริงอ่ะนะครับร่วมกับพญาเขกนะครับผมก็ให้โชคใหญ่ FC แล้วกัน นะครับผมก็จะได้แบบว่ามาพัฒนาพื้นที่ตรงนี้
อืม
ต่อไปนะครับผมหากไม่มีก็ ไม่ต้องให้ใครถูกเลขเลย <laughs> ต้องพูดอย่างนี้เลยนะครับ สาธุนะครับผม ได้ดูคลิปยังครับผมที่แบบว่า มีชาวม้งนะครับผมเด็
เป็นเด็ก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 มงนะอืม
กม้ง มากับแม่ นะครับผมบอกว่าฝันว่ามีผู้หญิงเนี่ยไปเหยียบ ไปเตะหัวงู
เป็นผู้หญิงเหรอ ผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้หญิง
อ๋อเป็นผู้หญิง
เตะหัวงูเหยียบหัวงูอะไรประมาณนี้
อืม
นะครับเขาก็ฝันแล้วก็แบบเหมือนงูจะกินเขาอะไรประมาณนี้นะครับ
อืม
ก็เห็น เหมือนเห็นงูดำตัวใหญ่ๆนี่นะครับผมแล้วก็แบบ ตัวสีขาวด้วย แล้วก็มีคนด้วยคนแต่งชุด พญานาคกับว่าอย่างนั้นนะ อย่างที่อยู่ในฝันนะครับผมเป็นเด็กฝันนะครับ เขาก็เลยแบบรีบมาไหว้ขอขมานะครับวันนี้ เข้ามาก็บังเอิญมากนะพี่เขาก็แบบไม่ค่อยมาที่นี่นะ
อืม
ไม่ค่อยมาคนคนนี้ผมเคยไปแจกไข่เจอกับแกไง แกก็ไม่เคยมา
ยังไม่ได้ดูค่ะยังไม่ได้ดู
ไปดูในคลิปย้อนหลังได้ครับผม
อืมแล้วในคอมเมนต์ก็มีคนฝันด้วยนะ
ย้อนหลังได้ ก็เป็นเรื่องแบบว่าบังเอิญมากๆเลยหลังจากฝันจากที่แบบมันเกิดเหตุเกิดเรื่องเกิดราวกันนะเนาะ นะครับ เดี๋ยวเรารอดูวันจันทร์นะวันจันทร์ก็จะชัดขึ้นแล้วก็สวยขึ้นแน่นอนนะครับผม
เดี๋ยววันชัด
แต่ว่า ดูลักษณะของหินเป็นสีขาวใช่ไหมผมว่าต่อให้เอาน้ำไปล้างไปอะไรก็ยังเหมือนเดิมนะเพราะว่าเหมือนแบบหินมันผ่าน มานานหลายปีเนาะโดนทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะมันกัดกร่อนแล้วมันก็เลยกลายเป็นสีนี้นะครับผม แล้วก็มีรูปร่างคล้ายงูอีกต่างหาก นะครับโดยเฉพาะมีสัดส่วนของหัวมันบังเอิญหมดทุกอย่างเลยแหละมีหัวมีลำตัวอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยแบบดูแบบก็น่าเหลือเชื่อ ตอนนี้คนดู TikTok เท่าไหร่
143
143อ่ะ Facebook ก็น่าจะดูกัน100-200นะครับแล้วก็ YouTube รวมๆแล้วน่าจะ500-600
อืม มันไม่สวยจริงๆละค่ะมันมีไม้ไผ่มีนี่เนาะสิ่งปลักหักพันมีนี่เยอะ
มันทำให้ชัดมีขยะด้วยมันมีไม้ไผ่
มีขยะมีนี่ด้วย
เดี๋ยวนี้ก็ค่อยเอาออกแต่ว่าหินนี่เป็นหินสองก้อนทับกันนะ
อืมเนี่ยเป็นหินสองก้อน
แล้ว จะเหมือนแค่ไหนก็ต้องรอดูอีกทีหนึ่งวันจันทร์
เดี๋ยวรอดูวันจันทร์นะคะ
นะครับโอเคขออนุญาตลงไลฟ์สดแต่เพียงเท่านี้นะครับทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
โอเค
เดี๋ยวเราจะเดินทางกลับแล้ว
เดี๋ยวชื่อเดี๋ยวขอสักคืนนึง
เส้นทางมาเนี่ยก็เดินจากร้านค้ามาตรงนี้นะครับผมประมาณ 700-800 เมตรแล้วกันมันไม่ได้ไกล 700-800 เมตรนะครับผม ส่วนพญาเขตก็ประมาณ1 กิโล1 กิโลถึง 1.2 กิโล อยู่คนละฝั่งเลยนะครับ
อยู่คนละฝั่ง
ก็ทุกคนถ้าใครฝันอะไรก็คอมเมนต์เข้ามาบอกกันนะผมก็จะไปไล่อ่านใต้คอมเมนต์นั่นแหละนะครับผมสวัสดีครับ
อืม
ไป เดินทาง